หก อุบัติเหตุที่มักพบในทารกมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ที่กำลังดูแลเจ้าทารกอยู่ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำถึง หก อุบัติเหตุที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ เลี้ยงดูทารกต้องเฝ้าระวัง ถ้าเกิดอุบัติเหตุเหล่านี้เราจะต้องมีวิธีการแก้ไขหรือปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปฟังกันเลย อุบัติเหตุที่หนึ่งนะคะที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงทารก โดยเฉพาะช่วงทารกแรกเกิดนะคะ หนึ่งถึงสอง เดือนแรกเนี่ย ก็คือภาวะที่เด็กนอนแล้วเป็นไงคะ เด็กนอนคว่ำ คว่ำแล้วหายใจไม่ออกนะ โอกาสที่เด็กจะหยุดหายใจขณะนอนคว่ำได้ เสี่ยงต่อพวกไงคะ ถ้านอนคว่ำพวกจมูกหรือปากของทารกเนี่ยค่ะ ปิดกั้นหายใจไม่สะดวกแล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นการแก้ไขนะคะ ก็คือในช่วงที่เด็กคอยังไม่แข็ง ในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนแรก แนะนำให้คุณแม่นะคะ ให้พาลูกนอนหงายนะคะ หรือจะนอนตะแคง แต่การนอนตะแคงนะคะ ก็จะต้องมีผู้ใหญ่ดูแลอย่างใกล้ชิด อย่าให้ผ้าห่มตุ๊กตาปลอกหมอนอะไรต่างๆ อยู่ใกล้ๆตัวเด็ก เพราะอาจเกิดอันตรายได้ เพราะฉะนั้นดีที่สุดนะคะ ในช่วงที่เด็กคอยังไม่แข็ง สาม เดือนแรก แนะนำว่าให้นอนหงาย แต่ถ้าบางคนกลัวลูกหัวไม่สวย หัวไม่ทุยนะคะ จะให้ลูกนอนคว่ำ หรือว่านอนตะแคง แนะนำว่าต้องดูแลอย่างใกล้ชิด อย่าให้ละสายตานะคะ วิธีที่สอง อุบัติเหตุที่จะเจอก็คือการสำลักนมค่ะ อุบัติเหตุนี้นะคะ ก็คือเด็กเวลาดื่มนมหรือดื่ม ดื่มอาหารกินอาหารเข้าไปแล้วเนี่ย เกิดสำลักเข้าไปในหลอดลมเข้าสู่ปอด ขณะที่กำลังดูดนมหรือว่ากลืนอาหารกลืนนมนั่นเองนะคะ อาจทำให้ปิดกั้นระบบทางเดินหายใจได้ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขนะคะ ก็คือถ้าเด็กมีอาการสำลักนะคะ ถ้าเด็กอยู่ในท่านอน คุณพ่อคุณแม่ต้องจับให้เด็กตะแคงหน้า แล้วศีรษะต่ำเล็กน้อย ถ้าเด็กสำลักนมในท่านั่งนะคะ ให้จับก้มหน้า ห้ามเขย่าเด็กเด็ดขาดนะคะ นี่คือวิธีการดูแลสำหรับเด็กที่สำลักนม อุบัติเหตุที่สามค่ะ ก็คือการที่เด็กพลัดตกจากที่สูง ไม่ว่าจะเป็นเตียง เป็นโต๊ะ หรือว่าบันไดนะคะ เมื่อลูกเริ่มพลิกตะแคงตัวได้นะคะ อย่าปล่อยลูกไว้ตามลำพังนะ เพราะอาจจะทำให้ตกลงมาได้ คุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด วิธีการก็คือแก้ไขก็คือต้องป้องกันนั่นแหละค่ะ อย่าปล่อยหรือว่าทิ้งไว้เด็กตามลำพัง อย่าให้อยู่ในที่สูงนะคะ แต่ถ้าเด็กบังเอิญพลัดตกลงมาจากโต๊ะหรือว่าเตียง ถ้าตกลงมานะคะ ไม่เกิน สอง ฟุต หรือประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ แล้วเด็กยังมีสติอยู่ยังร้องไห้จ้า อันนี้รีบอุ้มเด็กขึ้นมาแต่ห้ามเขย่านะคะ แล้วรีบพาเด็กไปโรงพยาบาล แต่ถ้าเด็กตกจากที่สูงกว่านั้น แล้วตกลงมาแล้วเป็นไงคะเด็กอ๋อไม่ร้องนะคะหมดสติอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็ต้องรีบพาเด็กไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะคะเพราะอาจเกิดอันตรายอันตรายต่อ สมองของทารกได้ อันนี้ต้องรีบแก้ไขนะคะรีบเรียกหนึ่งหกหกเก้าห้ามเขย่าเด็กนะคะห้ามเด็ดขาด อันที่สี่นะคะก็คือการที่เด็กนะคะเขากลืนสารพิษเข้าไป เนาะไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำยาต่างๆน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างมือหรือว่าน้ำยาพวกสบู่ผงผงซักฟอกหรืออะไรต่างๆนะคะถ้าเด็กเขากลืนสารพิษเข้าไปเนี่ย คุณพ่อคุณแม่นะคะควรจะรีบพาเด็กนำส่งโรงพยาบาลนะคะอย่าทำให้อาเจียนนะคะยังไม่ต้องป้อนนมอะไรเข้าไปเยอะๆเพราะว่าเด็กถ้ากินเยอะเขาอาจจะอ้วกอาเจียนได้ถ้าเป็นสารพิษที่ทำให้ระคายเคืองระบบทางเดินอาหารนะคะทำให้ระบบทางเดินอาหารระคายเคืองหรือว่าแสบหรือว่าไหม้ได้เพราะฉะนั้นให้รีบนะคะนำเด็กพาส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดสำหรับเด็กที่กลืนสารพิษเข้าไป นะคะแล้วก็อันที่ห้าค่ะก็คือเด็กที่โดนแผลพุพองจากพวกน้ำร้อนลวก ถ้าน้ำร้อนลวกนะคะคุณพ่อคุณแม่ต้องรีบ นำส่วนที่น้ำร้อนนะคะลวกล้างนะคะล้างออกด้วยน้ำเปล่าให้เร็วที่สุดห้ามใช้น้ำเย็นเด็ดขาด ห้ามใส่ยาสีฟันนะคะรีบล้างให้เร็วที่สุดนะคะด้วยน้ำธรรมดาอุณหภูมิห้องนี่แหละและก็รีบพาเด็กไปโรงพยาบาลถ้ามียาสำหรับทาแผลพุพองสำหรับเด็กเนี่ยทาได้แต่ไม่แนะนำเป็นยาสีฟันนะคะห้ามทาโดยเด็ดขาด และก็อันที่หกนะคะที่เราอาจจะเจอได้ในทารกก็คือเรื่องของจมน้ำ เด็กจมน้ำก็อาจจะเจอได้นะคะอาจจะหลุดมืออาบน้ำในอ่างแล้วหลุดมือหรือ ปล่อยเด็กไว้ตามลำพังแค่แป๊บเดียวนะคะเด็กมีโอกาสที่จะคว่ำหน้าจมน้ำได้ ถ้าเด็กมีการจมน้ำนะคะหมดสติต้องรีบนะคะเรียกหนึ่งหกหกเก้าแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ทำการปั๊มหัวใจหรือว่า ซี พี อาร์ นะคะถ้าเด็กตัวซีดตัวเขียวนะคะเรียกหนึ่งหนึ่งหกเก้าแล้วก็ทำการ ซี พี อาร์ เด็กการ ซี พี อาร์ เด็กที่ถูกต้องก็คือให้คุณแม่นะคุณแม่ใช้นิ้วสองกดสองนิ้วนะคะกดใต้ราวนมนะคะเอียงมาด้านซ้ายนิดนึงนะกดไม่ต้องกดแรงมากนะคะกดไปประมาณสักสามสิบครั้งนะคะแล้วก็ทำการผายลมหรือว่าเป่าปากนะคะสองครั้งนะคะระหว่างที่รอที่รถมารับ นะคะอันนี้คือวิธีการดูแลปฐมพยาบาลสำหรับเด็กที่จมน้ำ อุบัติเหตุทั้งหกที่พูดมานี้ไม่มีอยากให้ใครเกิดกับใครกับลูกของใครนะคะเพราะฉะนั้นป้องกันไว้ดีที่สุดแต่ถ้าเกิดจากความประมาทของตัวเด็กเองประมาทของคุณพ่อคุณแม่เกิดมาแล้วต้องรีบดูแลรีบให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะแล้วรีบนำเด็ก ไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด นี่คือความรู้ดีๆนะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังดูแลทารกและเป็นการป้องกันอุบัติเหตุนั่นเองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามได้เลยนะคะความรู้ดีๆนำมาฝากให้ในทุกๆวันสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ